ลืองหมายถึงความโชติช่วงชัชวาลเจริญรุ่งเรืองและสว่างไสวแห่งปัญญา สีชมพูหมายถึงความรักความสามัคคีนะครับ วิสัยทัศน์ของโรงเรียน สร้างคนดีมีคุณภาพ ใฝ่รู้ใฝ่เรียนเขียนอ่าน การงานอาชีพและเทคโนโลยี ซึ่งเอกลักษณ์โรงเรียนของโรงเรียนบ้านตาลนั้นนะครับ มีทักษะชีวิตดี มีจิตสาธารณะและมีความคิดสร้างสรรค์ ทุกภาคส่วนร่วมกันจัดการศึกษา นะครับ บ้านตาลไม่ธรรมดานะครับ เรื่องชื่อลือชาเรื่องเศรษฐกิจพันล้านนะครับ
อะไรนะอาชีพ
อาชีพปริศนา
ปริศนา โอ้
อาชีพอะไรไม่บอกนะครับ เพราะว่าเป็นปริศนานะครับ เรารู้อยู่แล้วเนาะ
แต่
ว่าเป็นอะไรครับ
รู้แล้วนะครับใส่ไส้เดือนแล้ว
ไส้เดือนตากแห้งนะครับ แล้วก็
ตุ๊กแก
ตุ๊กแก
นั้นก็
ตากแห้งนะครับ
ตุ๊กแก
สำหรับบ้านตานั้นนะครับขอแนะนำเมนูเด็ดผัดเผ็ดตุ๊กแก ปิดท้ายด้วยคุณครูโรงเรียนบ้านตาลราชอุทิศนะครับ
วันนี้ก็ร่วมแห่ขบวนลูกๆนักเรียนด้วยนะครับสุดยอดมากๆ ต่อไปคณะนักกีฬาจากโรงเรียน บ้านปูนยางคำขอเสียงปรบมือด้วยครับ นำโดย ผู้อำนวยการโรงเรียน นางปณิสาเท้ากลางนะครับ เปิดทำการเรียนการสอนตั้งแต่ระดับชั้นอนุบาล 2 ถึงระดับชั้นประถมศึกษาปีที่ 6 จำนวนครูและบุคลากรโรงเรียน มีทั้งหมด 16 คนจำนวนนักเรียน 129 คนนะครับคำขวัญโรงเรียนนะครับ วิชาการก้าวนำ คุณธรรม ก้าวหน้า วินัยพัฒนาพลานามัยสมบูรณ์ นะครับ ผลงานดีเด่นโรงเรียนนะครับได้รับรางวัลโรงเรียนคุณธรรมระดับ 4 ดาวประจำปีการศึกษา 2564 ได้รับรางวัลสถานศึกษาปลอดภัย ปีที่ 3 ติดต่อกันนะครับประจำปี 2565 ได้รับรางวัลโรงเรียน สถานศึกษาสีขาวระดับเงิน ได้รับรางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยระดับประถมศึกษา ได้รับรางวัลดีเด่น ในการจัดระบบดูแลช่วยเหลือนักเรียนนะครับรวมไปถึงรางวัล Best Practice ระดับดีเยี่ยมนะครับสำหรับปูนยางคำนะครับ
โอ้ดูขบวนพาเหรดนะครับ สวยงามติดปีกมาเลยครับโอ้วันนี้
ตอนนี้กำลังโชว์ต่อหน้าท่านประธานนะครับ สำหรับขบวนโรงเรียนคูนยางคำ
ไม่ธรรมดาครับโรงเรียนนี้สีสันสดใสสวยงามปิดท้ายด้วยคณะครูจากโรงเรียน บ้านคูนยางคำ นะครับ มีผู้มาด้วยนะครับ วันนี้มาเชียร์ นะครับมีหลายรายการอาจจะได้ชิงด้วยนะครับวันนี้ และโรงเรียนต่อไปครับเข้าสู่สนามมาแล้วโรงเรียนบ้านนาคูน้อยหนองหัวบัว ขอเสียงปรบมือต้อนรับดังๆครับ มองไกลๆมาแล้วนะครับนาคูน้อยหนองหัวบัว ซึ่ง